สวัสดีค่ะ นานา สามร้อยหกสิบห้า Day นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปชมสวนทุเรียนกันค่ะ ที่เห็นเลยก็คือดอกทุเรียนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ อากาศดีมากเลย เราก็จะพาทุกคนไปชมดอกทุเรียนที่บานแล้วนะคะ แล้วก็จะให้ดูด้วยว่าเราจะนำดอกทุเรียนไปทำอะไรนั่นเองค่ะ นั่นก็คือทำเป็นพวงมาลัยคล้องคอค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปดูกันก่อนว่ามีดอกทุเรียนเยอะไหม อื้อหือ ปรากฏว่าร่วงเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือดอกของทุเรียนนั่นเอง คือเราจะปลูกหลายพันธุ์มาก แต่ต้นนี้ก็จะเป็นพันธุ์หมอนทองค่ะ ซึ่งร่วงมาเต็มพื้นเลยนะคะ บอกได้เลยว่าหอมฟุ้งไปทั่วเลยอะ ถ้าทะลุจอได้นะ อยากให้ทุกคนได้ดมกลิ่นด้วยค่ะ ว่าหอมจริงๆนะ นี่ก็คือ มีลูกค่ะ กลางลำต้นเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดไหมเนาะ สามลูกด้วยกันค่ะ ก็ขอให้รอดแล้วกันนะ อืม อันนี้ก็จะเป็นส่วนโคนนะคะ โคนก็ยังมีเลยค่ะ ดูสิ สองลูกด้วยกัน น่ารักเชียว ต้นนี้ก็อายุหลายปีแล้วนะคะ ดูจากรอบๆได้ว่า อ่า ระยะของการหล่นเนี่ยค่อนข้างจะสูง แล้วก็กระจายไปได้ไกลนั่นเองค่ะ ปรากฏว่าดอกเต็มเลย นี่นะคะ เรียกว่าดอกค่ะ อ่า จะเป็นดอก ดอกของ อ่า ดอกทุเรียนนะคะ ที่ร่วงลงมาค่ะ ส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าหมวก อ่า สวยมากเลยค่ะ เหมือนดอกไม้เลยใช่ไหมคะ มีรูด้วย เดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ยค่ะ ไปร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องคอเล่นนั่นเอง เป็นของเล่นสำหรับเด็กสมัยก่อนนะคะ แต่ตอนนี้คือหอมจริงๆค่ะ นี่ก็จะเป็นเกสร เกสรของดอกทุเรียน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จริงๆวันนี้ตั้งใจที่จะถ่ายมาให้กับเพื่อนๆ ที่ไม่มีสวนไม่เคยเห็นดอกทุเรียนได้ชมกันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือหล่นมาทั้งกิ่งก้านเลยนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ เนี่ยดอกของเขาประมาณนี้นะคะ ไปชมกันเลย นี่เตรียมเชือกเลยนะคะ แล้วเราก็จะทำการร้อยค่ะ มีรูให้เราอยู่แล้ว เราก็ร้อย ร้อยไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่า วิธีการก็คือเราจะร้อยจนสุดเนี่ยค่ะ เอามาทำเป็น อืม สร้อยข้อมือ หรือว่าจะมาทำเป็นพวงมาลัยคล้องคอ ก็จะเป็นของเล่นสำหรับเด็กสมัยก่อนเนาะ ที่ยังไม่มีโทรศัพท์ มีไลน์ มีเฟซเล่น เวลาที่มากับผู้ปกครองปู่ย่าตายายนะคะ ท่านก็จะบอกว่า อ่า เนี่ยมาเล่นนี่เลย มาร้อยพวงมาลัยเล่นจากดอกทุเรียนนั่นเองค่ะ หอมด้วย นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบ น่ารักน่ารักอะ ของเล่นเด็กสมัยก่อนค่ะ นั่งเล่นโคนต้นทุเรียนค่ะ หอม อาจจะแบบว่าเหนียวๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเกสรของเขาอะค่ะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะคล้องคอแบบนี้ อ่ะ มาดูอีกต้นหนึ่ง โห ต้นนี้ก็เยอะนะคะ ไม่แพ้กันเลยค่ะ ต้นนี้อายุประมาณห้าปีค่ะ ก็ดอกจะเยอะดกหน่อย เขาก็จะเรียกว่าทุเรียนหนุ่มทุเรียนสาวประมาณนั้นนะคะ ดอกกำลังแบบเห่อเลยค่ะ เยอะมาก นี่คือเราปลิดทิ้งไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ตอนที่เขายังตูมอยู่ ตอนนี้บานแล้วก็ยังดูว่าเยอะอยู่ดีนะคะ เนี่ยตรงนี้ค่ะที่ชี้คือหมวกของเขานั่นเองค่ะ เขาก็จะหลุดลงไปเป็นดอกที่เรานำไปร้อยเป็นพวงมาลัยเมื่อสักครู่นะคะ นี่ยังบานไม่เต็มที่นะคะ เขาก็จะทยอยกันบานเรื่อยๆค่ะ สวยหอม หอมฟุ้งเลย นี่เราก็ยังต้องทำการตัดทิ้งอีกนะคะ พอเหลือจริงๆก็ไม่น่าจะมากเท่าไหร่เนาะ อันนี้หลุดแล้วค่ะ คือจริงๆอ่ะ ถ้ามีโอกาสเนาะ อยากจะให้เพื่อนๆอ่ะได้มาลอง ลองดมกลิ่นของเขาค่ะ เราจะติดใจ มันไม่ได้แบบหอมเวียนหัว หอมแบบยังไงอ่ะ อันนี้มันคือหอมละมุน หอมชื่นใจมากๆเลยค่ะ คือกลิ่นฟุ้งไปทั่วทั้งสวนอ่ะ คือตอนนี้เราก็หนีจากโควิดมาเข้าสวนกันเนี่ยแหละค่ะ ช่วยบำบัดสภาพจิตใจได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็ชื่นใจด้วย สูดอากาศได้เต็มปอดเลยค่ะ อากาศดีด้วย นี่นะคะ เริ่มจะบานหมดทั้งต้นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอหมวกเขาหลุดไป หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเหลือตุ่มๆ เห็นไหมคะ ช่วงที่ชี้อะค่ะ ก็จะเป็นลูกติดมาเป็นลูกให้เราได้ทาน ต่อไปก็จะเป็นหนาม หนามทุเรียนออกมา เดี๋ยวยังไงถ้าใครชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกดติดตามกันไว้เนาะ เราจะนำมาให้ชมกันอีกตอนที่ทุเรียนของเราเป็นหนามเป็นลูกแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ สำหรับคนที่รักในการรับประทานทุเรียน อ่า เพราะว่าเราเองก็มีการจำหน่ายออนไลน์ทุเรียนทุกปีอยู่นะคะ ก็ที่สวนจังหวัดจันทบุรียังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ